สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพ โดยผมรณชัยเนตรน้ำพรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆ ยื่นคำแถลงขอคัดถ่ายเอกสารในสำนวนผ่านระบบ Efiling นะครับสำหรับคดีที่เรายื่นฟ้องผ่านระบบ Efiling เราก็จะยื่นขอคัดถ่ายจากระบบ Efiling ซึ่งเป็นการสะดวกและรวดเร็วนะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้องทำคำแถลงขอคัดถ่ายเอกสารนะครับ โดยระบุว่าเราต้องการขอคัดถ่ายอะไรบ้างในสำนวนนะครับ จะทำเป็น พี ดี เอฟ ให้เรียบร้อยแล้วก็ลงลายมือชื่อให้ครบถ้วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ระบบ Efiling กันเลยนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบ Efiling แล้วนะครับ เราก็ให้ไปเลือกที่ข้อมูลคดีนะครับ แท็บข้อมูลคดีแพ่งแล้วก็คัดถ่ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการคลิกเข้าไปครับ หน้าจอก็จะปรากฏข้อมูลคดีนะครับ โดยระบุว่าค้นหาข้อมูลนะครับ ให้เราเลือกชื่อศาลประเภทคดี แล้วก็ใส่หมายเลขคดีดำที่ถูกต้องลงไปนะครับ ครั้งนี้ผมจะยื่นที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ เป็นคดีแพ่งนะครับ คดีผู้บริโภคครับครับเมื่อเราใส่รายละเอียดของศาลประเภทคดีแล้วก็หมายเลขคดีดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เลือกที่ค้นหา ก็จะปรากฏรายละเอียดของคดีลงมาในด้านล่างในช่องรายการคดีนะครับ ให้เราเลือกที่ช่องรายการคดีได้เลยนะครับ ก็จะปรากฏสารบัญคดีนะครับ จะมีรายละเอียดของคู่ความนะครับ โจทก์จำเลย ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกเราจะต้องทำการเลือกเอกสารที่จะขอคัดถ่ายก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยตามด้วยคำแถลงขอคัดถ่ายนะครับ เราก็จะเลือกในครั้งนี้ผมจะเลือกเป็นคำฟ้องนะครับ แล้วก็คำให้การของจำเลยบางคนนะครับ แล้วก็คำพิพากษาครับ เมื่อเราเลือกได้ทั้งสามอย่างแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่ด้านบน ไปเลือกที่แท็บขอคัดถ่ายนะครับ ด้านบนนะครับ เลือกที่ขอคัดถ่ายตรงนี้นะครับ เลือกขอคัดถ่าย เมื่อเราเลือกที่ขอคัดถ่าย ระบบก็จะแจ้งว่า เรามีเอกสารอะไรบ้างที่เราขอคัดถ่ายนะครับ ก็จะมีคำฟ้องคำให้การแล้วก็คำพิพากษาครับ เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเอกสารที่เราขอนั้นถูกต้องหรือไม่ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ก็โดยการที่เลือกที่ตรวจสอบเอกสารนะครับ เห็นว่าถูกต้องแล้ว เราก็จะมาทำการแนบเอกสารนะครับ คือในช่องเอกสารแนบด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเลือกไฟล์คำแถลงขอถ่ายสำเนาเอกสารที่เราจะทำเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ลงลายมือชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อแนบเข้าไปนะครับ ครับ เมื่อเราเลือกไฟล์ได้เรียบร้อยนะครับ ชื่อของไฟล์ขอคัดถ่ายเอกสารก็จะมาปรากฏในช่องทางขวามือนี้นะครับ เราทำการอัปโหลดได้เลยนะครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้ว ก็จะต้องตรวจสอบเอกสารอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเลือกที่แท็บตรวจสอบตรงนี้นะครับ ว่าคำแถลงที่เรายื่นไปนั้นถูกต้องหรือไม่นะครับ ครับ เมื่อเราตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ทำการเลือกที่ถัดไปตรงนี้นะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าเราได้ยื่นเรียบร้อยแล้ว โดยมีหน้าจอขึ้นมาว่าพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินตรงนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินนี้เก็บไว้ได้นะครับ โดยการคลิกที่ใบยืนยันพิมพ์ใบยืนยันการรับเอกสารและรับเงินนะครับ ก็จะปรากฏเอกสารขึ้นมานะครับ เราก็ทำการเซฟเก็บไว้หรือว่าปริ้นออกมาเก็บไว้นะครับ จากนั้นก็ปิดหน้าจอนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนการขอคัดถ่ายสำเนาเอกสารในสำนวนผ่านระบบ Efiling แล้วนะครับ และเราก็รอจนกว่าศาลจะมีคำสั่งอนุญาต ให้เราขอคัดถ่ายแล้วเราก็จะกลับเข้ามาสู่ระบบ เพื่อดาวน์โหลดเอกสารจากระบบ efiling ออกมาเก็บไว้ใช้งานต่อไปนะครับ หลังจากที่เรายื่นคำแถลงขอคัดถ่ายสำเนาเอกสารในสำนวนไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมี เอส เอ็ม เอส แล้วก็อีเมล แจ้งมาที่เราว่าศาลได้มีคำสั่งอนุญาตแล้ว แล้วก็ให้เราไปตรวจสอบแล้วก็ดาวน์โหลดได้นะครับ ในแท็บของฉบับร่างและผลการยื่นนะครับ ซึ่งเราก็จะกลับเข้ามาสู่ระบบ efiling อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราก็จะมาที่แท็บฉบับร่างและผลการยื่นตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะปรากฏหน้าจอฉบับร่างและผลการยื่น เราก็เลือกชื่อศาลที่เรายื่นขอคัดถ่ายไว้นะครับ ครับ ก็ยื่นที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ ทีนี้สถานะนะครับ ตรงนี้นะครับ สถานะเนี่ยนะครับ ให้เราเลือกเป็น ลงนามและประทับตราแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ลงนามและประทับตราแล้ว เลือกเข้าไปนะครับ จากนั้นเนี่ยยังไม่ต้องค้นหานะครับ ให้เราไปเลือกที่ค้นหาเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะต้องกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับเอกสารอ้างอิง หมายเลขอ้างอิงของเอกสารในการขอคัดถ่ายนะครับ เราก็เลือกที่ค้นหาเพิ่มเติมตรงด้านขวานี้นะครับ ครับ จากนั้น ก็จะปลดปรากฏหน้าจอให้เรา กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อันดับแรกก็คือเราจะต้องกรอกหมายเลขอ้างอิง ตรงนี้นะครับ หมายเลขอ้างอิง แล้วก็หมายเลขคดีดำนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกประเภทเป็นประเภทอขอคัดถ่ายเอกสารนะครับ แล้วก็เลือกประเภทคดีด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกที่ค้นหาเป็นอันดับสุดท้ายเพื่อเราจะได้ ตรวจสอบเอกสารที่ศาลอนุญาตให้เราคัดถ่ายนะครับ ครับเราก็จะมาเริ่มการ ใส่หมายเลขอ้างอิงเลยนะครับ เมื่อเราใส่หมายเลขอ้างอิงเรียบร้อยก็มาใส่หมายเลขคดีดำนะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่ ประเภทรายการตรงนี้นะครับ ประเภทรายการเป็น ยื่นขอคัดถ่ายเอกสารนะครับ เราก็เลือกยื่นขอคัดถ่ายนะครับ เลือกประเภทคดีตรงนี้นะครับ เป็นคดีแพ่งคดีผู้บริโภคคดีที่เป็นคดีผู้บริโภคนะครับ ขออภัยครับตรงนี้ต้องใส่เป็นผบ ครับเป็นคดีผู้บริโภคนะครับ จากนั้นเมื่อเรียบร้อยเราก็ให้เลือกที่ค้นหา ครับ จะปรากฏรายการผลการค้นหาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏหมายเลขคดีที่เรายื่นขอคัดถ่ายไว้นะครับ ให้เราคลิกที่หมายเลขคดีได้เลยครับ ครับ ด้านล่างก็จะปรากฏรายละเอียดเอกสารที่ต้องการขอคัดถ่ายนะครับ จะมี สี่ รายการนะครับ ที่เราขอไปก็คือเป็นคำฟ้องคำให้การจำเลยคำพิพากษานะครับ ที่จะเป็นสำหรับรูปแบบที่พิมพ์เป็นเอกสาร และก็รูปแบบที่จัดเก็บเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โดยมีกำหนดเวลา สามสิบ วันนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตนะครับ ครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเอกสารเหล่านี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการย้อนกลับนะครับ คลิกที่ย้อนกลับก็ถือเป็นการเสร็จการขอคัดถ่ายเอกสารในครั้งนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการดาวน์โหลดเอกสารก่อนนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเอกสาร ตามที่เราขอคัดถ่ายที่ศาลอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเลือกที่ย้อนกลับเพื่อออกจากระบบได้เลยนะครับ ระบบก็จะกลับมาสู่หน้าจอฉบับร่างและผลการยื่น แล้วเราก็สามารถกลับสู่หน้าจอหลักของ efiling ได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการยื่นคำแถลง ขอคัดถ่ายสำเนาเอกสารในสำนวน จากระบบ efiling นะครับ พร้อมทั้งการดาวน์โหลดเอกสาร หลังจากศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ขอคัดถ่ายได้แล้วนะครับ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ